คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
สวัสดีครับลุงบุญตาครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
FC ทุกท่านเด้อ
วันนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็บอสเซนก้าแล้วก็ร้อยซับนำโชค มา
มีหลายช่องอยู่เนาะ
ตามต่อ ครับ
ตามต่อลุงบุญตาได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาแตกสามตัวเนาะ
มา แมน สามตัวสองตัวไม่ได้กลับเลย
ครับ
ครับ
มาสามสี่งวดห้างวดแล้วแต่ปีใหม่มา
ครับ อืม สามตัวแตกงวดนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สี่ของปีเนาะอืม
สี่ผ่านมาสี่ผ่านมาแล้วเนาะ สี่งวด
ครับ
อืม
วันนี้ลุงบุญตามีแนวทางอย่างไรนะครับผม
เออกะ ว่าแนวทางกะแม่นอยู่เพราะว่า ก็สิมีแต่ความฝันกับสูตรคำนวณคือเก่านั่นแหละ
ครับ ครับผม
เออความฝันก็คือฝันดีแน่ก็อยากแจกจ่าย FC เห็นว่ามันเข้าก็อยากให้ FC ได้ จับลอตเตอรี่ไว้แน่ห้าเทียมันถูกจัก
ครับ
สามตัวสองตัวคือว่าหันเนาะ
ครับคนละใบสองใบเนาะคุณตาเนาะ
คน ละใบสองใบ
ครับ
จับลอตเตอรี่ไว้
พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ
ก็สิมาบอก FC ให้พิจารณาเบิ่งขันมากกะ
แล้วก็
ลองไปทดลองเบิ่งเนาะ
ครับผม
คนละใบสองใบบ่มักก็บ่เป็นหยังคือเป็นแนวทางให้
ครับ
เอาจังไดก่อนบาดนี้สิเอาสถิติก่อนเนาะ
ให้ขอเบิ้ง ขอเบิ้งของงวดที่แล้ว
สถิติงวดที่แล้วที่ว่ามันเข้าหรือบ่เข้าเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้สถิติงวดที่แล้วเด้อ
ครับ
สถิติงวดที่แล้วสามตัวนี่
หรือว่าสามตัว ที่ลุง
สองตัวนี่ก็เฮ็ดวงเล็บไว้จังซี่แหละ งวด
อืม
ครับ
ที่แล้วบ่ต้องกลับ
อืมบ่ต้องกลับเลยเข้าเต็มๆเลย
ต้องกลับ งวดที่แล้ว
ตอนนี้เป็นงวดที่แล้วเนาะ
อืม งวด
งวดที่
ลุง
ที่แล้วเข้าสามตัว
แล้ว งวดต่อไปเดี๋ยวค่อยเบิ่งไป ปลายคลิป
ครับผม
ก็จะได้
ตัวนี้เป็นเลขฝันเนาะคุณลุงเนาะ
เบิ่งนำกัน ครับอันนี้คือเลขฝันแล้วนี่ เลขฝันแล้วก็เลขสูตรคำนวณคือเราตั้งเลขฝัน
โอ้ มันตรงกันพอดี
เราตั้งเลขคำนวณไว้ เสร็จแล้ว เราก็เอาเลขฝันมาประกบเข้าหากันคือเก่าน่ะ
อืม
อืมจับคู่ไว้ให้มันแต่งงานกันเลย อืม
ก็คือเอาตัวนี้ก็ลองให้เบิ่งก็ได้งวดที่ผ่านมาเลขสูตรคำนวณเนาะ
ครับ
นี่มันจะมาแบบนี้
อืม
นี่มันเข้าสามตัววันนี้คือสูตรคำนวณ
ลีโอสูตรคำนวณ
อืม
มี9มี1มี8อย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วมันก็มาออก81อย่างเงี้ย
ครับ
90แบบนี้นะคือนี่คือสูตรคำนวณงวดที่แล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้คือ
จับคู่ฮะ
เอาสูตรคำนวณมาจับคู่ให้กับเลขฝัน
อืม
อืม
ประกบคู่กันมันก็ได้มาแบบนี้
โอ้สามตัวตรง
3 โตครับ2 โตบ่ต้องกลับ
ครับ
ครับ
อันนี้เนาะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือสถิติของปี60แม่นว่า
อืม
ปี67
ก็ไล่ ปี6 67ก็เริ่มมาแต่
หก
979
อืม
แล้วก็มา61แล้วก็063 09 มันก็มาเบิดนี่มันจะมีพลาดอยู่มันมาซ้ำกันน่ะ
ครับ โอ
ที่ว่า
้
603
ครับ
นั่นแหละที่มันพลาดอยู่งวดนั้นงวดหนึ่ง
เพราะมันออกเลยเนาะ603 มันเลยหมดอืมอืม
มันไล่กันไง จากนี้มาก็คือตีผิดซื่อ
ที่เอาไว้ผิดหม่อง
ตีผิดก็คือฝันเห็นทักษิณ
โอ้ครับ
นายกทักษิณ เพิ่นเกิด วันที่26หรือ28แหละ
อืม
แต่ไปตีเป็น
โอ
2 29 6เป็น้ 9ก็เป็น6อันนี้คือตีผิดซื่อๆแต่ฝันได้
ครับ
นี่ก็งวดเมื่อที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
481เนี่ย90เนี่ยนี่คือสถิติของปี
ครับ
67 ตามนี้
ปี 67หลุดไปงวดหนึ่งน้อยๆเนาะ
ครับ
เสร็จแล้ว
หลุดบ่หลาย
เอา ความฝันก่อนเนาะหรือสิเอาสูตรคำนวณก่อน
เอาสูตรคำนวณก่อน
เอาเลขวิ่งฟังอะไรสูตร
เอาสูตรเลข คำนวณเลขวิ่งนี่แหละ
ครับคำนวณเลขวิ่ง
ครับ
อันนี้เด้อเลขวิ่งของงวดนี้เด้อ
ครับ
นี่คืองวดนี้ เบิ่งให้ชัด งวดนี้นี่ส่วนเลขวิ่งบน29ส่วนเลขวิ่งล่าง10
ครับ
ครับ
คือขันบ่มี แบบนี้นี่ FC บ่ต้องไปซื้อดอกมัน
โอ้
บ่ถือ
มันบ่มาเนาะ
ขันมีแบบนี้มันบ่มาต้องมีให้มี2มี9มี0มี1
อืม
คันไปจับลอตเตอรี่ไว้ขอให้มีเลขสี่ตัวนี้เนาะ
แม่นไปซื้อ
อืม
ลอตเตอรี่ไว้ก็29 20แบบเนี้ย0มันมาเสียมันคือ มันบ่พลาดอ่ะบ่พลาดจักเทื่อแต่ปี60อ่ะ
อืม
ครับ
อืม
อันนี้คือคำนวณเนาะ
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยว ลุงสิเว้าความฝันก่อนคอยว่า
ไปมาจับคู่กันเนาะ
เลข เลขฝันเนาะเอาเลขฝันก่อนจังค่อยมาเอาเลขฝันมาจับคู่กับเลข
ครับ
สูตรคำนวณ
ครับ
ครับ
บาดนี้เลข ฝันนี่ สิฝันอยู่2คืน3คืนนำกันล่ะ
อืม
คือฝันจังซี่เด้อ FC จังคอยขันหาลุงตีผิด ก็ให้ FC ตีซอยกันเด้อ
ครับ
ว่า ลุงน่ะ ไปฝันว่าได้ลงสร้างสิพากันหูอยู่เนาะ FC เนาะสร้างคือบ่อน้ำกินเฮานั่นแหม
ครับ
มันก็เป็นกลมๆเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ลงไปตักลงไปตักบานลุงก็ถือจอบลงไป สับพอให้ขากลางด้วยเหยียบฟังลงไปเรื่อยๆบาดมันลึกลงลึกลง
อืม
ย่านขึ้นบ่ได้ กระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมาเลยย่านแนวโอ้คือลึกแต่กระโดดขึ้นมาก่อนไปบ่ไหว
อืม
มันหายใจบ่ออก อันนี้ความฝันคืนแรกเด้นี่
ครับ
อีก2 มื้อผ่านมา มาฝันอีก ฝันแบบเก่านี่แหละ ฝันว่าเห็น บ่อน้ำคือกันน่ะ
อืม
สร้างนั่นแหละก็เอิ้นบ้านเฮาเอิ้นสร้างเนาะ
เรื่องสาง ภาษาลาวเขาเอิ้น
ครับ
สร้างน้ำกิน
สาง ครับ
เสร็จแล้วพอลงไป เอ้า ปลาเต็มอยู่ในสร้างวะเนี่ย
โอ
อื้ ม
ปลาเต็มทั้งโตตายทั้งโตเป็นดินอยู่แต่ว่ามีน้ำเนี่ย
อืม
ฝันดีฝันดี
สร้างบ้านนี่ก็เอาแบบสวิงเฮาที่ว่า ที่ตักปลาเขาขายปลานิ่นนะมันมีด้ามเนาะ
อืม
อืม
ก็ไปตักขึ้นมาเอาปลาขึ้นมาจากสาง
โอ้
นี่ขึ้นที่สอง ก็ได้ปลาเต็มนะ นี่ขึ้นที่สองเอาคือแก้ความฝันแบบสรุปง่ายๆนะ บ่ต้องว่าขี่รถหยังไปบ่ต้องว่าย่างไปบ่ต้องว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนคือฝันแบบนี้แบบเดียวกันเลย
ครับ
สอง
สองมือ
สองคืนซ้อน
เออ
อืม
อันนี้ฝันสองขึ้นสองขึ้นซ้อน ตัวแบบเดียวกันนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ มื้อคืนนี่มื้อคืนวันพระที่ไปบวงสรวง ไปบวงสรวงอยู่บ้านตะกุยไปเลาะ เท
รอพระพุทธเมตตา
รอพระพุทธเมตตาอยู่บ้านตะกุยนั่น
บ้านตะกีวัดปทุมวัน
ไปจุดธูปอธิษฐานธูปนี่ เป็นปีแล้วล่ะอยู่ในห้องพระ
อืม
อืม
คิดได้คิดดีก็เลยเอาติดโตไปนำ
ครับ
หาเทียบ มันเป็นแนวบวก
ครับ
ก็เลยเอาธูปนั่นล่ะไป จุดอยู่ หม่องเพิ่น
เครื่องบวงสรวง
บวงสรวงไปเสียบจุดก็ได้220
ครับ
อันนั้นคือจุดได้หวย220แล้วก็ มันจะมีเมื่อคืน ที่ฝันเนาะ เมื่อคืนนี่ฝันว่าไปบ้าน มันฝันที่สี่เด้นี่ อันนั้นนั่นมันบ่แม่นฝันอันบ้านตะกุยนี่คือจุดธูปเป็นของแท้
จุดธูป
แสดงว่าฝัน คืนที่สาม
อืม
ไปบ้านเจ้าของบ้านเก่าพุ่นล่ะ ไปนี่ไปวัด อยู่บ้านเก่าบ้านเกิด คันแม่นไปวัดไปถวาย ข้าวเนาะไปจกข้าวในกระติบใส่บาตรนะ หาผ้าข้าวไปถวายพระอยู่บ้าน
อืม
ทุกครั้งที่เคยฝันไปแบบนั้นเพราะว่าบ้านเก่านี่เคย ลุงเคยไปบวชอยู่นั่น แล้วก็คันฝันว่าได้ไปใส่บาตรอยู่บ้าน ยามใดเนี่ย มันสิเป็นเลขตัวนี้ ตัวที่สิให้ FC เบิ่งนี่ล่ะมันจะเป็นเลขตัวนี้ ถึงให้แอดมินมาถ่ายทำเพื่ออยากแจกจ่ายความฝันว่าให้ FC ไปหาจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ครับ
หาเทียมมันได้สองตัวสามตัวเนาะ
ครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายรัฐบาลไทยเนาะ
เป็นแนวทางเสียงสด
อ๋อ
จังสั้นก็ลุงสิให้เบิ่งเลยเนาะ
ครับ
ครับ
คือสิได้ชี้แจงไปตามฝันเด้อนี่เด้อ
ครับ
นี่เลข
ลุง
สี่
ลุงจับคู่ไว้เนาะ
จับคู่ให้เลย แต่ว่า
อืม
นี่คือ220นี่คือเลข
จุดธูปงานบวงสรวง
ธูป งานบวงสรวงนี่อันนี้เลขงานบวงสรวง มันสิมาคล้ายๆกันสองตัวนี้เด้อคล้ายๆกัน
ครับ
มันสองตัวนี้มันสิมาคล้ายๆในน้ำธูปบวงสรวงนั่นแหละสองชุดนี้22จังซี่กับ22กันบ่บาดนี้40มันก็สิมีอยู่จังซี่เด้อ FC เด้อนี่40นี่ก็จะสิมี20จังซี่นะเฮาก็ดึงออกจากนี่ละมานี่เด้อ
ครับ
มันก็แนมเบิ่งก็คือหลายเนาะแต่ว่าบัดจริง ๆ แล้วมันเป็นเลข40อยู่นี่20อยู่นี่จังซี่เฮาดึงจากนี่มานี่เด้อ
อืม ครับก็ถือว่าบ่หลายตัว
ดึงจากสามตัวมาเป็นสองตัว
ดึงจากสามตัวมาเป็นสองตัว
ครับ
นี่คือความฝันนี่คือธูปงานบวงสรวงหล่อพระพุทธเมตตาส่วนเลขลงสร้างนี่ สมัยก่อนลุงช่วงลุงบวชที่ว่านะถ้าฝันว่าได้ลงสร้างหมู่เดียวกันนั่นเขาสิตีเลขอีก เขาสิตีเป็น20
ครับ
หมู่เดียวกันสมัยก่อนๆที่เคยเรียนนำกันเคยบวชเรียนนำกันนะสมัยนั้น เขาตีเป็น20แต่ส่วนลุงตีเป็น40สร้างคือ4
อืม
สร้างกับกลมๆคือ 0คือ0มันสิเป็นตัวนี้40
คือศูนย์
20
ครับ
มันก็มาตรงกันกับ20กับธูป
เลขตัวมันที่ประกอบกันพอดี
มันก็มาตรงกันประกอบกันพอดีกับธูปที่งานบวงสรวง นี่20กับ40นี่คือหมู่เขาขันฟ้าฝันลงสางเพิ่นว่าโอ้ยขันกูฝันในลงสางยามไหนเป็น20 บาทลุงฝันลงสางยามไหนได้เป็น40ทุกเที่ยว
อืม <chuckles> บ่
คือมันฝันจำเจอยู่แบบเนี้ยแล้วก็ส่วนต่อมาแม่นบ่897นี่ล่ะ
อืม
คือไปวัด ไปก็ไปใส่บาตรที่วัดบ้านเก่านี่ มันจะเป็นตัวนี้ที่ว่า89กับ97เนี่ย ที่ว่าไปใส่บาตรเนาะ
ครับ
คันไปใส่บาตรอยู่วัดบ้านเก่ามันสิเป็น เลข9นี่97 89จังซี่นะ
อืม
ไปยามใดมันสิเป็น9789คันไปใส่บาตรอยู่วัดบ้านเก่า ส่วนเลขศูนย์มาจากไส พี่สาวเพิ่นซื้อเดือน ก็เลยดึงมาใส่3ตัวเดือนนี่คือเลขศูนย์
ศูนย์เลขศูนย์
อืม
คือเดือนวงกลมแมันว่าล่ะ
ครับ
เดือนนี่คนชื่อเดือนนี่เป็นวงกลมคนชื่อน้อยก็สิเป็น เลขหนึ่งคน ชื่อไปตามชื่อเขาอ่ะคนชื่อนายก็สิเป็นเลข9จังซี่ คนชื่อสอนก็สิเป็นเลข2จังซี่แต่ว่าลุงก็เลยตีชื่อเดือนมาเป็น089แล้วก็มันก็มาตรงกันหมดเลยนี่คำว่าศูนย์นี่
อืม
สร้างก็ศูนย์
ค่ะ
มาหาคนซื้อเดือนนี่ก็ศูนย์นี่ศูนย์จุดธูปยังได้ศูนย์อีก
อืม
คือสรุปแล้วนี่ศูนย์ต้องมาแน่ๆนี่ระหว่าง นี่
โอ
เลขสูตรคำน้วณนี่ศูนย์
มีหนึ่งมีสองมีเก้ามีศูนย์นี่
แม่นบาดนี้ สิ่งที่ประกอบมาคล้ายๆมาทุกคืนทุกคืนเนี่ย มันเหมือนกับว่า เลข8มาประกบเด้ นี่
อืม
ฝันจังใดก็ไปก็ มีคือได้ปลาอยู่ในสางล่ะเนาะปลาก็คือ8แม่นบ่
เออครับครับ
ปลานี่คือ8สางนี่ก็คือ0น่ะนะวงกลมแม่นบ่ ลุงก็เลยจัดให้เลยว่า80เนี่ย
ค่ะ
8ก็ไล่เลยคือเอาขันน้องสั้น0มาปลาก็8อยู่แล้วจัดไปเลย นี่คือความฝันลุง ส่วนตัวรองนี่คือในความคิดซื่อๆดอกคัน ในความคิดคือมือนะ
คือเรื่องสมมุติเนาะ
คือเรื่องสมมติแล้วก็เฮาเอามาประกอบแบบว่ามือเฮาไปจับสวิงนะ
อ่า ครับ
อืม
อาจจะเป็นหาจังซี่แม่นบ่
ครับผม
ก็เลยเอาไปตัก ไปก็ไป3คน
อืม
ก็เลยว่าไป3คนคนหนึ่งลง ไป3ก็คิดว่าเอาจังซี่ดีกว่ากัน ในเมื่อไป3คนก็เอา3ใส่0ไปจับเอามือหานิ้วไปจับตักปลา ตักปลาลงสาง ก็สิเป็น50ซะ
50
อืม คือเป็นตัวรองตัวกันไว้เนาะ
ตัวรองตัวกัน
อืมคันไผมีปัจจัยหลาย
คัน ว่ามักศูนย์แล้ว
ก็ซื้อ
กะคน3คนอันนี้มือห้า อันนี้คือบรรยายให้ FC ฟังว่า
ครับ
มักตัวใดค่อยไปซื้อเอา
ค่ะ
ลอตเตอรี่ ลุงก็บ่ได้สนับสนุนอย่างอื่นการพนันบ่ได้สนับสนุนก็พากันไปจับเอาลอตเตอรี่เด้อ FC
แม่นครับ
อืม
ทุกท่าน
เฮาก็บ่เว้า
มักแนมเมืองจังซี่ก็ว่าคือว่าหลายเด้อ แต่ว่าก็ตัด20ตัด22ตัด40ตัด นี่89จังซี่
ค่ะ
ก็คือตัดจาก3ตัวนี่แหละเด้อให้เบิ่งดีๆ
อืม
คันผู้มีเงินน้อยก็คือเที่ยวที่แล้วบอกผู้มีเงินน้อยให้ซื้อ19กับ81
อืม
งบน้อยให้ซื้อตัว81กับ
อืม
91แต่ว่ามื้อนี้ คัน
ถ้างบน้อยเด้ให้เอาตัวใด
เอางบน้อยเดี๋ยวลุงสีวงกลมให้ก็ได้
เออวงกลมไปเลยงบน้อย
ผู้งบน้อย
เพื่ อพี่น้องเขามีงบน้อยเนาะ
แม่นคันว่ามันหลายก็ตัดออกเอา FC ลุงก็ จะบอกให้ไปตามนั่น
ที่ลุงชอบลุงมักหน่อยเนาะ
ส่วนสามโต ก็สิมีตัวนี้
อืม
ก็เหมือนเดิมแหละ2 2 2 3ตัวก็จะเป็น
220
220เด้อ FC เด้อ
อืม
แล้วก็840แต่ว่านี่คือซื้อ3ตัวก็จะขาดนี่งบน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
งบน้อยที่ขีดเครื่องหมายถูกไว้เด้อพี่น้องที่เน้นไว้
ตัวนี้ แล้วก็40แล้วก็
ครับ
22นี่คืองบน้อยเล่น4ตัวนี่ก็พอ
อืม
แต่ว่าผู้มีงบหลายก็ ไปหาจับบางที่มันอาจจะได้เลขหน้าเลขท้ายเนาะ
ครับ
นี่ก็อาจจะเป็น2ตัวท้ายมันบ่ กะไปหาจับไว้เอา22เอา40ไปหาจับไว้ย่างละใบ2ใบก็ได้ นี่3ตัว2ตัวนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
ครับ
ไปหาจับไว้ลอตเตอรี่มันที่อ่านบ่ละบ่อ่านมั้ง
ลอตเตอรี่มันยังอยู่มั้ง
บ่หมดง่ายดอก
อืม
บ่ง่ายมัน บ่คือเลขไอ้อื่นเขา
อืม
ไปหาจับไว้ลอตเตอรี่ก็
หาจับหาจองไว้เนาะมันคือสิยังอยู่ดอกคนละใบสองใบ
หาจับไว้ผู้ละใบ2 ใบยังอยู่ดอกลอตเตอรี่คือสิยังอยู่
เออ
บ่เบิดดอกปีตีแต่สิบ่มีเงินซื้อเขาพุ่นล่ะ
ครับ
นี่ล่ะ
อืม เอา
แล้วก็มีหยังสิถามลุงอีก
มันก็
ถามเบิ่งสงสัยหยัง
บ่สงสัยเลย
ช่องใดแน่สงสัยหรือลุงบรรยายขาดอันไหนแน่
สงสัยว่า
โอเคครับ
บรรยายให้เบิ่งคลิปใด คลิปนี้
เออ
คำพูดแบบไหนที่ผิดพลาดหรืออยากเสริมอยากถามว่า ตัวใดตัวหนักตัวเบาตัว
ไม่ได้บ่สำคัญ
บ่มีหยังครับถือว่าเข้าใจอยู่
อืม พอเข้าใจ
เว้าก็เข้าใจง่าย
เออ
เข้า
เนาะ
ครับ
ใจง่าย
ครับ
ผม
อยู่
ผู้เว้าเข้าใจง่าย ทางช่องเพิ่นก็บ่มีคำสิถามเฮาคือกัน
พอเข้าใจอยู่
ครับ
เขาเว้าแล้วก็เข้าใจไปเลย
อืม
คันว่าคันเฮาบรรยายไปนำเบิกบอก ให้ไปจับลอตเตอรี่ไปนำเพิ่นก็เข้าใจไปนำ
ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยบ่มีความสิถามลุง
อืม
ครับ
ก็มีแต่อยากให้ลุงอวยพรวันสงกรานต์พวกที่มาเที่ยวสงกรานต์ ให้มีโชคมีลาภให้อันนี้นะขอให้ลุงอวยพรหน่อยครับ
กะอวยพรกะขอให้ FC ทุกท่านทุกคนนั่นแหละ จง มีความสุขอย่าทุกข์อย่าจนขันแม่นซื้อหวย ลอตเตอรี่ตามนี้ก็ให้ได้3ตัวให้ได้2ตัว เด้อ FC ทุกท่านส่วนบุญกุศลที่ โอนเงินมาให้ ลุงนั่นลุงก็ไปเฮ็ดโรงทาน จนหมดนั่นแหละ จง ให้ส่วนบุญส่วนกุศลที่ไปทำเททองนะครับไปตอบสนอง FC ทุกท่านเด้อ ให้มีเงินมีทองให้ถูกหวยรวยเบอร์ว่าโอ้ยลุงบุญตาถูกแล้ว3ตัว
สาธุ
ได้เลขหน้า3ตัวได้เลขท้าย3ตัวได้เลข2ตัวท้าย
ได้รางวัลใหญ่ๆด้วยเนาะ
ได้รางวัลที่1ที่2ก็โทรมาหาลุงแน่ล่ะ
<laughs>
0857668406
ครับ
นั่นคือเลขโทรลุงเด้อ
เฮงๆปังๆทุกคนครับ
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณลุงบุญตาเนาะที่มาให้แนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
FC ทุกท่านจงโชคดีเด้อ